สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer ขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 8 นัดสุดท้ายครับมาลุ้นกันว่า ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างพีเอสวี ไอนด์โฮเฟนจะได้ลุ้นเข้ารอบนะครับไปเล่นใน รอบเพลย์ออฟของรายการนี้ต่อไปหรือไม่นะครับว่าตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 19 นะครับแต่แต้มครับไม่ห่างจากอันดับที่ 25 อย่างซิตี้รวมทั้งทีมอื่นอย่างเบนฟิก้าแล้วก็เปแอสเชด้วยนะครับต้องลุ้นในการโดนกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันพุธนี้ 29 มกราคมครับเวลาตี 3 เข้าสู่ในช่วงเช้าตรู่ของ วันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็การตีเข้ารอบ ที่ ด้วยคะแนนตอนนี้ 21 คะแนนนะครับแข่งไปแล้ว 7 นัดยังไม่ปราชัยให้กับใครเลย มาดูว่าวันนี้จะการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มโดยการเก็บชัยในรอบลีกเฟส ครบทั้ง 24 คะแนนได้หรือไม่นะครับสำหรับลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตแล้วครับก็มาชมกันผ่าน แมตช์จำลองวันนี้จาก channel ของเรากันก่อนนะครับรับชมเวลาตี 3ครับค่ำคืนวันพุธที่ 29 เข้าสู่ วันพฤหัสที่ 30 ครับทางช่อง b i s w a t 8 ทาง AIS Play ถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันนะครับ โอ้โหบรรยากาศกำลังจะเริ่มเกมมาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างพีเอสวี ไอนด์โฮเฟนกันก่อนครับประตูเป็นทางด้านวอเตอร์เบนิเตสครับกองหลังมีริชาร์ดเลเดสมาครับอาร์โดโอบิสโปโอวิลิเย่บอสกายี่ครับมาโรจูเนียร์แดนกลางมีชูเทนคู่กับเฟียแมนครับแนวรุกเป็นบากาโยโกกูสติลครับแล้วก็โนอาแลงกองหน้าเป็นลุกเดยองเลยครับนี่คือแนวรุกของฝั่งทางด้านพีเอสวี ไอนด์โฮเฟนครับระบบ 4-2-3-1 ครับยืนแบบเดียวกันกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลในวันนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้แอดมินติดภารกิจก็อาจจะมีคลิปให้ได้ชมกันน้อยก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ล่วงหน้านะครับก็แต่ถ้าว่างอย่างไรก็จะรีบมาจัดทำคลิปให้ได้รับชมกันนะครับไม่ห่างหายไปนานจนเกินไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดู 11 ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับเอาหลังมีคอนเนอร์แบดลีย์เชเรลคอนซาเวอร์จิลฟันไดคอสตัสซิมิกัสครับหลังมีไรอันคาเฟแบกคู่กับแม็กอลิสเตอร์และแนวรุกเป็นโมเมดซาลาห์เคอร์ติสชนโคดี้กักโบและกองหน้าวันนี้สตาร์ทเป็นตัวจริงได้แก่ดาวินนูนเยสแหละครับ ก็มีการ rotation ผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งเพราะว่ายังมีเกมสำคัญครับในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รอพวกเขาอยู่ด้วยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล เอาละครับสัญญาณพร้อมเกมเริ่มครับเป็นฝั่งของพีเอสวี ไอนด์โฮเฟนครับเจ้าบ้านได้เขี่ยวเริ่มก่อนครับจะบุกจากซ้ายไปขวามือจังหวะเสียบมาโดบอลแล้วเอามาก่อนเลยครับบากาโยโกอยู่ทางขวาแล้วเล็งหาที่มาไม่เปิดเลือกมาแล้วซัดด้วยซ้าย 1-0 ครับโอ้โห โอ้มาเร็วเหลือเกินครับมาสายหนักๆนี้จากลุกเดยองครับ 1-0 โอ้ประตูที่พวกเขาต้องการครับมาแล้วครับเจ้าบ้านพีเอสวี ไอนด์โฮเฟน โอ้โหยิงหนักเหลือเกินครับ ด้วยสกอร์เรียลไทม์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็นัดที่8ครับพวกเขาจะมี14คะแนนอันดับขึ้นมาแล้วนะครับแต่ต้องดูทีมอื่นด้วยเพราะว่าวันนั้นเตะพร้อมกันนะครับในค่ำคืนวันพุธเข้าสู่วันพฤหัสช่วงตี 3นะครับ พร้อมกันในทุกๆคู่แหละครับ โอ้โหเสียประตูเร็วนะครับลิเวอร์พูลโดนก่อนอีกแล้วครับ แต่แฟนบอกว่า เล่นอย่าไปกระตุกหนวดพวกเขานะเพราะว่าจะโดนบีบอย่างหนักต้องดูว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้เร็วหรือไม่ครับมาที่ดาร์วินนูนเยสอาจจะเปิดเกมรุกใส่แล้ว ต้องการจะเก็บชัยให้ครบทั้ง8นัดให้ได้ครับลิเวอร์พูลเอาแต่ว่าตอนนี้เข้าพลาด กาโยโก้ออกมาแล้วโอ้เราทุช่องมาตัดหลังได้แบบจังหวะเบียดสุดท้ายของคอนซ่าครับแม่ยังเอาเดยองได้อยู่นะครับ ถึงอาริสันออกมาที่ฟันได จังหวะทุกช่องของกูสติลนี่ได้ลุ้นเลยนะครับเปิดมาลูกนี้ กลายเป็นว่า ได้ฟาวล์นะครับฝั่งของลิเวอร์พูลจังหวะจะสตาร์ทไปของโคดี้กักโปนะครับ ก็เจ้าบ้านอย่างพีเอสวี ไอนด์โฮเฟนเนี่ยเกมที่แล้วเอาชนะเรสตาเบลเกตมาได้ครับ3-2นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนี่ก็เฉือนทางด้านลิวส์มา2-1ครับ อยู่ที่ซิมิคาสเล่นสั้นๆใกล้ครับกับโคดี้กักโปเชื่อมเกมกันใหม่จากด้านหลังขึ้นไปครับแม็กอลิสเตอร์มองหาแล้วมาตรงกลางครับซาร่าหุบเข้าด้านในขวามีแบดลี่เราสไลด์กับแบดลี่แบดลี่จ่ายมาถึงดาวินนูนเยสแล้วผู้ตัดสิน ฟาวให้นะครับได้ลิเวอร์พูลหาครับฟรีคิก เป็นไม่อยู่ก็มีอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ปั่นติดกระแพงครับว่ากูซิลแล้วเปิดมาได้โค้งตรงนี้ก็ติดเซฟโอ้โห เขาฟันได้ว่าวอเตอร์เบนิเตส ยังปัดไว้ได้ครับโอ้โหลิเวอร์พูลเกือบจะได้ตีเสมอเร็วนะครับแต่ ยังไม่ผ่านมือของเบนิเตส ดูเตะมุมครับซาร่า เปิดด้วยซ้ายสายตรงๆมาแล้วขึ้นโค้งนี้โบเซฟได้เราอีกครั้งหนึ่งซ้ำยังไม่ได้ครับโอ้โหลิเวอร์พูลโอ้สองเซฟสำคัญของเบนิเตสมาต่อเนื่องครับมาแรงไอมาแล้วที่ชูเนียวางยาวขึ้นมาแล้วฟานไดก็ต้องตามมาดีเลยไว้ก่อนจิบะ สุดท้ายก็เจอกระชากหนีโอ้ติดฟานไดก่อน ยังเอาอยู่เกือบจะหลุดด้วยนะครับแต่ว่าความเร็วมันไม่พร้อมเท่าไหร่ของลูกตัวยอง ซิมคาสโอ้ไม่ธรรมดาครับฝั่งเจ้าบ้านบางเกมมาดีแต่ลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่ทางซ้ายโคลิกาโปกักโปมาแล้วครับที่กักโปโยกมาแล้วถึงได้ซัดหนึ่งโอ้โหเข้าแล้วแม่ดังดาวินนูนเยสเป็น1-1ครับลงมาแล้วไม่ทำให้อาร์เนอร์สล็อตผิดหวังครับ โอ้ว่าเป็นฮีโร่ก่อนหน้านี้ไปแล้วด้วยครับมา ของดาวินนูนเยส ในเกมที่อึดอัดตอนนั้นครับ2ประตูจากเขาครับดึงลิเวอร์พูลกลับมาคว้า3แต้มสำคัญได้นะครับ จากเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับดาวิดนูนเยส และตอนนี้ก็มายิงประตูครับตีเสมอ ให้กับลิเวอร์พูลได้ครับในเกมเยือนพีเอสวีไอนด์โฮเฟนกลับมาเริ่มกันใหม่ครับเกมเดินมา19นาทีเสร็จ
Darwin Núñez.
มี2ตู้เกิดขึ้น ที่โนอาแรง กันไปได้แล้วจ่ายมาครับถึงลุกเดยองแล้วคอนซ่าตามแล้วแบดลี่ตามมาช่วยแย่งคืนกลับมาได้ครับลิเวอร์พูล
Van de nieuwste ontwikkelingen.
ปล่อยให้กับฟันไดครับคอนซ่าเอาถึงกาเฟนแบกออกมาซาร่า ก็ต้องระมัดระวังครับผู้เล่นลิเวอร์พูลมีเกมหนักๆรออยู่อีกเยอะเลยนะครับทางการรักษาอันดับตำแหน่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย ขึ้นมาครับ ชูแมน ดู จ่ายไปไม่แม่นเท่าไหร่แล้วเสียให้กับลิเวอร์พูลแล้วครับดาวิดนูเยสออกมาคอร์เนอร์แบดลี่ จะได้ดวลกันไหมแบดลี่อ่ะครับหนีได้เปิดมานูนเยส <laughs> เหมือนขึ้นหก ว่าไม่โดนบอลก่อนครับเข้ามือของเบนิเตส เปิดทิ้งมาไม่แรงเท่าไรครับเล็งหาเดยองเกี่ยวได้บากาโยโก้หายไปเลยนะครับหลังจากที่มีส่วนร่วมกับประตูแรก มาได้ครับโยฮันบากาโยโก้ถึงเดยองลุยองคืนบากาโยโก้สายโอ้โหเสียบได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 2-1 เลยครับโอ้โห มาร้อนแรงเหลือเกินทางของพีเอสวีไอนด์โฮเฟนเจ้าบ้านนำเป็น2-1ครับจากโนอาแลงนะครับมาอีกแล้วครับโอ้เจ้าบ้าน โอ้โหวันนี้ดุดันนะครับ ลิเวอร์พูลโดนอีกแล้วครับ เข้า จังหวะไม่ทันของฟานไดแล้วนี่ครับบาลี่ หลุดตัวประกบชัดเจนนะครับไอซอนเนี่ยช่วยเซฟแล้วจังหวะแรกแต่ว่าจังหวะดับซ้ำเนี่ยมาเร็วจริงๆครับ พยายามจะรีบแล้วครับไอซอนไม่ทันยิงซ้ำเฉียบขาด หนักแน่นครับอาร์เนซอตเสีย2ตัวครับลิเวอร์พูล โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเจ้าบ้านเกมนี้ ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับสำหรับทีมเยือน อาจจะเป็นเกมแรกที่ลิเวอร์พูลต้องมาเสียสถิติในรอบลีกเฟสนะครับในการปราชัยหรือเปล่า บากาโยโก้ บนหาใหม่แล้วมาที่ลูกเดยองปล่อยให้แล้วครับ บากาโยโก้ชูแมนขึ้นมาบากาโยโก้เข้าซ้ายสายมาที่ลูกเดยองติดบล็อกของฟันได้อยู่อย่างได้แล้วเพื่อนสอดที่ว่ายิงจังหวะนี้โอ้โห ของโนอาแรงครับว่า โอ้จะชิปให้ข้ามตัวของอาริสัน ยังดีโอ้โหไหลมาไม่ดีเจอบีบเร็วก็เสียบอลง่ายนะครับลิเวอร์พูลแก้กันใหม่ครับออกมาขวาที่ซาร่าวางข้ามมาโอ้โหแล้วน้ำหนัก ทันด้วยครับโคดี้กักโปโอ้โหล้ำหน้าก่อนครับแม่โคดี้กักโป โอ้วางยาวๆนี่ครับจากซาร่าดูครับเห็นแล้วครับ ว่าออกสตาร์ทเร็วไปหน่อยครับ โอ้ ช่วงหัวไหล่ก็หน้าอกซ้ายนะครับของโคดี้กักโปครับวางซาร่านี่วิชั่นไกลเลยนึกว่าเป็นเทรนเนอร์เอ็กซ์เดอร์โน กำลังจะเข้าสู่ช่วง ท้ายๆของครึ่งแรกนะครับพีเอสวีไอนด์โฮเฟนเจ้าบ้านนำอยู่ 2-1 อาร์วินนูเยสพักได้แม็กอลิสเตอร์ให้กับโคดี้กักโปกักโปติดต่อมาอาลิสเตอร์ครับถึงดาวินนูเยสมาที่โคดี้กักโปกลับมาครับดาวิน ซ้ายครับซิมิคัสมาต่อกักโปบังได้ช่องนี้ <laughs> ติด โอวิสโป เลสเดมาครับคืนมาเฟียแมนครับ ถึงโนอาแลงแล้วก็ผู้สินเป่าจบช่วง 45 นาทีแรกนะครับ เป็นฝั่งของเจ้าบ้าน PSV ไอโฟเฟนครับนำทางด้านลิเวอร์พูลอยู่2-1ครับวันนี้แม่เป็น slow day at the office ของโมเมดซาร่านะครับ ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่นะครับซาร่า พักกันสักครู่เดียวครับจะกลับมาชมเกมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับผมเดี๋ยวเรากลับมาครับ เอาละครับเกมครึ่งหลังกลับมาเริ่มครับรับชมกันต่อครับลิเวอร์พูลเริ่มก่อนบ้างนะครับอันนี้โดนนำอยู่ 2-1จังหวะเสียบนี้ครับ <laughs> เมื่อกี้ดื่มน้ำ โอ้แล้วผู้สินเดินมาครับจะว่ายังไงจุดเปลี่ยนไหมเกมนี้เรียกโอ้โหใบแดงครับมา โอ้ชีวีแมน ไม่ลังเลนะครับจังหวะให้แล้วสถานการณ์ที่นำอยู่ 2-1 ตอนนี้โอ้เหลือเล่น10คนครับเจ้าบ้าน ดูจากมุมนี้มัน ไม่ชัดอะไรครับมีเหลี่ยมของผู้เล่นบังอยู่แต่ผู้สินน่าจะอยู่ใกล้ตรงนั้นแหละครับจังหวะอันตรายแล้วโอ้โหผู้เล่นน้อยกว่าครับฝั่งของ PSV ไฮโฮเฟน แฟนๆก็ยังส่งเสียงเชียร์อยู่ครับแม้จะเหลือผู้เล่นน้อยกว่าแต่ ด้วยเวลานี่ครับจะต้านลิเวอร์พูลอย่างไรครับต้องเล่นรับให้รัดกุมแล้วนะครับ ครับคิดอยู่ครับแม็กอลิสเตอร์ ให้สัญญาณดูความพร้อมครับต้องไม่เสียประตูโดนติสเมอร์เดลครับเล่นสั้นเขี่ยมาแม็กอลิสเตอร์ให้กับเจเดลคอนซ่าฟานไดคอนซ่าไปช้ายังได้เข้าทางครับแม็กอลิสเตอร์ รอซาร่าจะให้ซาร่าเจอจิ้มแย่งมาได้คืนครับฝั่งของพีเอสวีไฮเฟนทะลุช่องมาครับถึงลูกยองแล้วยองเจอกับเฟจิฟานไดหากย้อนกลับมามีครับเป็นแบกครับอ่านรออยู่แล้วดักได้กับลิเวอร์พูล เคอร์ติสโจน โดนมาแม็กอลิสเตอร์ ก็เดินหน้าขึ้นมาจะตีเสมอให้ได้ก่อนครับลิเวอร์พูล โจนส์ออกมาใหม่ครับแม็กอลิสเตอร์แล้วทางซ้ายมีขยับรอครับให้มาได้ถึงโคดี้กักโปเข้ามาในกระทบบอมที่แม็กอลิสเตอร์โอ้โหข้างหน้าต่างก็ยังตีเสมอไม่ได้ครับลิเวอร์พูล โอ้มีขยับเปลี่ยนครับส่งเปริซิสครับลงมาแทนเลสเดมา เลเดสมาครับปลอดไปครับส่งเวสเซตลงมา แล้วลิเวอร์พูลครับส่งเดโก้โชต้าครับมาแทนดาวินนูเยสยิงได้1ประตูนะครับนูเยสต้องเป็นโชต้าลงมาแทนบ้าง โอบิสโป ชูเทนครับ ชื่อแม่นครับมาถึงลูกเดยองแล้วดูครับที่ดวาแรงตักข้ามมาครับถึงบากาโยโก้ติดเกี่ยวของซีมิคาสก่อน ครับโชต้าได้ ลิเวอร์พูลตอบโต้กลับบ้างซาร่าครับไปเองแล้วซาร่าให้กับดิโก้โชต้ามาที่โคดี้กโบมาถึงซาร่าโอ้โหไม่ติดอันนั้นมาโรจูเนียร์ก่อน ชิวแมน ดูชิวแมนครับมาแล้วดูโชต้าให้กับซาร่าซ้ายโอ้โห มาปั่นว่าไม่ผ่านมือของวอเตอร์เบนิเตส ยังรับไว้ได้ครับ ชูเทนครับ ชิวแมน ออกได้ลุกเดยองมองสายเติมไม่มั่นใจครับช้าแล้วลิเวอร์พูลชกบอลมาได้ที่ซาร่าทางเลือกครับสายมีกักโปเราอยู่ให้กับแม็กอลิสเตอร์ไหลต่อไปครับถึงซีมิคาสแล้วโคดี้กักโปมาดีดคืนมีแรนข้ามเป็นแบกครับโอ้โห ประช่องนี้ก็ดิสมาได้ครับเป็น2-2กับลิเวอร์พูล โอ้เหลือ10คนก็จะประกบใครเลยครับฝั่งของพีเอสวีไอนด์โฮเฟน แล้วมาสอดมาครับ รออยู่แล้วนะครับแล้วโอ้โหดูกักโปดีดกลับมาให้ครับพอเห็นนี่ก็มาไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โหแล้วยิงสวยมากครับจับขวาครับซัดซ้ายเบียดเสาเข้าไปสวยงามพุ่งแล้วนะครับไม่เตสไม่ทันครับมุมมันเปิดด้วยนะครับ ต้องตำแหน่งที่ยืนเนี่ยการแบบมีเวลาเล็งและเลือกอยู่นั้นจะเป็นประตูจุดเปลี่ยนของเกมหรือไม่ครับลิเวอร์พูลตีเสมอได้ 2-2 ครับ แล้วตอนนี้ได้เปรียบผู้เล่นอยู่1ตำแหน่งด้วย ลูซิแมน มาต่อครับลูกเดยองแต่ต้องสู้ครับเจ้าบ้าน เสมอนี่อาจจะสุ่มเสี่ยงได้ขอ3แต้มให้ได้ก่อนบากาโยโก้โอ้โห โดนดักได้ครับที่คนที่กระโป นาทีที่71ครับลิเวอร์พูลตีเสมอได้แล้วนะครับ ซิมิคัสขึ้นกันมา ฟันไดให้ต่อกับแม็กอลิสเตอร์มาที่โชต้าลีมาครับสอดมาคือติสโจนให้กับแม็กอลิสเตอร์โอ้โห super save มาของแมนิเตสเกือบจะโดนตัวที่3โอ้มีขยับเปลี่ยนต้องแก้เลยครับส่งทางด้านเชียบารี่ครับลงมาแทนบากาโยโก้ เชียบารี่ลงมาแล้วก็ฝั่งลิเวอร์พูลครับ เป็นวาตารุเอนโดครับแทนเจเรลคอนซาแต่มุมของลิเวอร์พูล แม็กอลิสเตอร์แทนหน้าที่ของเทนเปิดมาแล้วได้โค้งมันฟาได สวนก่อนโอบิสโปเขี่ยทิ้งมาครับแล้วยังได้แมลิสเตอร์ชงต่อ มีเล่นสำรองที่ลงมาใหม่ครับเรี่ยวแรงยังดีอยู่เชียบารี่ ได้ดวลกับคอร์เนอร์แบดลีแล้วจี้หาโยกมาวีสองได้เติมชิวแมนโยกได้เอาขวาแล้วยิงแล้วโอ้โหซุปเซฟคืนมาครับของอาริสันโอ้เกือบจะโดน 3-2 กันครับลิเวอร์พูล เปิดแรกกันช่วงท้าย ตะดูเอนโดครับให้กับกักโปขึ้นมาโชต้าไปที่แม็กอาริสเตอร์หลบได้ครับผ่านมาแม็กอาริสเตอร์ให้ลูกช่องมาโอกาสหลุดมาครับเดโก้โชต้าแล้วโอ้โห เป็น 3-2 มาดูขึ้นมาของลิเวอร์พูลครับโชต้านาทีที่ 81 ครับโอ้โห สำรองลงมาแทนดาวินนูนเยสครับรับมาทำประตูแซงได้ครับลิเวอร์พูลเป็น 3-2 โอ้ไปบุกเพลินแล้วครับขึ้นไปสูงแล้วเจอสวนมาครับโชต้าก็จบคมไปแล้วครับแบบนี้ โอ้โหเบนิเตสบอกว่าหมดสิทธิ์ป้องกันแล้วครับให้ครับแล้วดู speed มา ความเร็วนี่แซงเลยครับโชต้า ลงมาไม่ทันนะครับแนวรับ บอสกายี่กับโอวิสโปครับของฝั่งทางด้านพีเอสวีไอนด์โฮเฟน โอ้ช่วงนี้ทั้งเสียงแหบทั้งอาการเป็นหวัดด้วยครับแอดมิน เพื่อนๆครับถ้าเสียงเปลี่ยนอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับแม้ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะนะครับบางทีก็พากไปดื่มน้ำอาบมีเปลี่ยนครับลิเวอร์พูล ส่งโจโกเมสครับมาแทนคอซาซิมิกัสนะครับ
Gescoord door Liverpool.
ดิสกอร์ตอนนี้เป็นฝั่งลิเวอร์พูลนำอยู่ 3-2 ครับแล้วเวลาที่เหลือครับมารวมๆ7นาที สู้ต่อครับนาแรงเกิดกันมาเปริซิชขึ้นมาช่วย
Voor het veld gehaald.
ทิแมนออกมา เชเบอรี่ซัดไกลแล้วโอ้โหหลุดออกไปเยอะเลยครับแอลรีบยิงครับ
Nummer 2, Joe Gomez.
ก็ต้องคุยว่าจะปรับลงไปไหมนะครับ โซโบ <laughs> ยังไม่ส่งลง <laughs> มันจะ ขอลงหรือเปล่าครับแม่ไปคุยกับอาร์เนอร์เลยบอกโอ้ยังไม่ต้องครับส <laughs> ถานการณ์ 10 คนได้เปรียบอยู่นะครับก็ต้องพักผู้เล่นไปครับช่วงนี้มีหลายแมตช์ต้องลงเล่นนะครับครับลุยกันต่อมาดูที่กักโปไอ้กับกราฟินแบกครับถึงโชต้า รอแล้วถูช่องมาที่เคอร์ติสโจนโอ้โห ปิดยังไม่ได้ครับมาเคอร์ติสโจน ผ่านมือของเบนิเตสนะครับ ทด3นาทีครับเกมนี้ลิเวอร์พูลนำอยู่ 3-2 ขวางกลับมาใหม่ครับมาโรจูเนียร์ ไอ้กับเชเบอรี่ออกมาใหม่ครับทูแมน ไปคนเดียว <laughs> ไม่รอดครับถึงโกเมสได้ครับลิเวอร์พูล มาน่าจะเป็นแบบสุดท้ายของเกมครับโชต้าผ่านได้โชต้า2ด่านแล้วก็ให้แบบผู้สินไม่ให้ไปต่อครับจบเกมก็เป็นว่า ลิเวอร์พูลครับมาบุกมาเฉือนเอาชนะทางด้านพีเอฟเฟนได้ไปอย่างสุดมันครับ3-2ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทั้งพีเอสวีไอนด์โฮเฟนแล้วก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลด้วยนะครับ รับชมและถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กับช่องของเรากันด้วยนะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมของจริงค่ำคืนวันพุธ ที่ 29 เข้าสู่วันพฤหัสที่ 30 เวลาตี 3นะครับผมทางช่อง b สปอร์ต ช่องที่ 8 ครับ SP ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ